สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็จะมาชวนทำปั้นขลิบนะคะ ไส้พริกเผาหมูหยองค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราไปเตรียมส่วนผสมกันได้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่เราใช้เนยละลายค่ะ หก ช้อนโต๊ะหรือ หกสิบ กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นเนยสดจืดค่ะ ถ้าใช้เป็นเนยสดเค็มก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำพริกเผาค่ะ สาม ช้อนโต๊ะหรือ หกสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ และก็จะตามด้วยนมข้นหวานค่ะ สาม ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ หรือ หกสิบ กรัมนะคะ ถ้าชอบหวานก็จะเพิ่มนมข้นหวานได้อีกตามชอบได้เลยค่ะ คนส่วนผสมจนเขาเข้ากันดีค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้วเราค่อยใส่หมูหยองลงไปค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ถ้าไม่มีหมูหยองก็จะเป็นไก่หยองก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ค่อยใช้มือนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆนวดไปค่ะ ให้เขาพอจับตัวกันเป็นก้อน ถ้าเขาเนื้อแห้งไปเราสามารถเติมเนย หรือนมข้นหวานได้ตามชอบได้เลยค่ะ นี่นะคะเราจะทำพอเขาปั้นได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะปั้นเป็นก้อนเล็กๆค่ะ ปริมาณก้อนละสองกรัมนะคะ ต่อหนึ่งก้อนค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็กดให้แน่นสักเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ ก็จะปั้นได้ประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก้อนหนึ่งก็ประมาณสองกรัมแบบนี้เลยค่ะ ปั้นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ มาทำส่วนของแป้งค่ะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ยี่สิบสี่ ช้อนโต๊ะหรือ สามร้อยหกสิบ กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือ สิบห้า กรัม แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชาหรือ สอง กรัมค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างจนเขาเข้ากันดีก่อนค่ะ เราค่อยใช้น้ำเปล่าค่ะ ห้า ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ คนพอเขาเข้ากันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันค่ะ เจ็ด ช้อนโต๊ะหรือ เจ็ดสิบ กรัมนะคะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ เป็นน้ำมันได้ทุกชนิดเลยนะคะ คนผสมพอเขาเข้ากัน จากนั้นเราค่อยใช้มือในการนวดค่ะ เรานวดพอส่วนผสมเขาเข้ากันดีและแป้งสามารถ เนี่ยค่ะ ยืดๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สามารถพอปั้นได้แล้วค่ะ เราก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็จะปั้นเป็นก้อนเล็กๆไว้ก่อนค่ะ ประมาณ สี่ กรัมนะคะ ต่อหนึ่งก้อนค่ะ พอปั้นเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาคลึงแป้งแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ คลึงตามรูปได้เลยค่ะ ใช้นิ้วมือกดๆๆไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะจะได้รูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเรานำไส้ของเราใส่ลงไปแล้วก็พับครึ่งปิดไส้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ นี่นะคะก็จะทำคล้ายๆรูปครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ ปิดไส้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ นิ้วโป้ นิ้วโป้นะคะ กด ลงไปค่ะ กดแล้วก็บีบ บีบพับนะคะ อันนี้ก็ แรกๆทำก็อาจจะไม่ได้สวยนะคะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆมันก็จะโอเคได้เองค่ะนี่ค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะได้แบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะทำครบ จนหมดเลยนะคะ หนึ่งสูตรนี้ทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ชิ้นนะคะ จากนั้นค่ะเราไปตั้งกระทะได้เลยค่ะ เราใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ ตั้ง น้ำมันให้เดือดก่อนค่ะ ค่อยนำลงทอดค่ะ จากนั้นนะคะนำลงทอดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ น้ำมันที่ร้อนเวลาเราลงไปเขาก็จะมีฟองขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เราทอดจนสีเขาได้ตามต้องการก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปั้นขลิบไส้หมูหยองพริกเผาของเราค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนเช่นเคยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม